สวัสดีครับ วันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งในส่วนของทีมโฆษกรัฐบาลก็จะมาสรุปมติในส่วนที่เกี่ยวข้องสำคัญสำคัญนะครับให้ทุกท่านได้ทราบ เรื่องแรกครับผมขออนุญาตที่จะ ชี้แจงหรือว่าให้ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ได้มีการพิจารณาเห็นชอบนะครับในส่วนของคณะรัฐมนตรีมีทั้งสิ้นเป็นร่างข้อบังคับห้าฉบับนะครับฉบับแรก ก็จะเป็น ฉบับที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดค่าโดยสารนะครับซึ่งก็จะเป็นวิธีการจัดเก็บค่าโดยสารแล้วก็กำหนดประเภทบุคคลที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเหลืองซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้นะครับก็จะมีการเห็นชอบในการที่จะ ให้มีการคิดอัตราค่าโดยสารเริ่มต้นที่สิบห้าบาทแล้วก็จะเป็นอัตราสูงสุดอยู่ที่สี่สิบห้าบาทแล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับสำคัญสำคัญ ยกตัวอย่างอย่างเช่นจะเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์ให้ ครอบคลุมการให้ส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบแก่ผู้โดยสารตรงนี้ก็หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยสายสีเหลืองก็จะมีการเชื่อมต่อกับสายรถไฟฟ้าสายอื่นๆอีกสี่แห่งนะครับซึ่งสถานีต่างๆเนี่ยก็จะมีการเรียก ค่าแรกเข้าแต่ในปัจจุบันนะครับในส่วนของร่างข้อบังคับของรฟม.ครั้งนี้ก็จะเป็นกรณีการเปลี่ยนถ่ายระบบระหว่างรถไฟฟ้าของรฟม.ให้คนโดยสารเนี่ยได้รับส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบภายใต้การจัดเก็บค่าแรกเข้าเพียงครั้งเดียว ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ที่เมื่อสักครู่ผมบอกว่ามีทั้งหมดสี่แห่งที่จะเป็นการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆนะครับอย่างเช่นสายสีน้ำเงินก็จะไปเชื่อมต่อกันกับทางด้านรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีลาดพร้าว สายสีส้มก็จะเชื่อมต่อกันที่สถานีแยกลำสาลี สายสีเขียวก็จะเชื่อมต่อที่สถานีสำโรงแล้วก็ Airport Rail Link ก็จะเชื่อมต่อที่สถานีหัวหมาก ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่รฟม.ดูแลบริหารจัดการอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายตรงนี้ก็จะเป็นการที่ไม่คิดค่าแรกเข้าเพิ่มเติมนะครับ ส่วน กรณีการเปลี่ยนถ่ายระบบระหว่างรถไฟฟ้าของรฟม.กับรถไฟฟ้าสายอื่นนอกความรับผิดชอบของรฟม.ก็ให้ทางด้านคณะกรรมการรฟม.เนี่ยประกาศกำหนดระยะเวลาสูงสุดสำหรับการเปลี่ยนถ่ายระบบคำว่าระยะเวลาสูงสุดนี่ก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติมีการเชื่อมต่อแล้วหากเชื่อมต่อภายในระยะเวลาที่กำหนดก็จะไม่เสียค่าแรกเข้าแต่ถ้าเกินกำหนดระยะเวลาดังกล่าวก็อาจจะต้องมีการเสียค่าแรกเข้าเพิ่มเติมยกตัวอย่างอย่างเช่นจะมีการพิจารณาออกประกาศขยายเอ่อเรื่องของระยะเวลาที่อยู่ในสถานีอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าภายในสามสิบนาทีนะครับก็จะให้ผู้โดยสารสามารถที่จะได้รับส่วนลดแรกเข้าได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเชื่อมต่อกับสายอื่นๆนอกจากนั้นก็จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์สำหรับรายการส่งเสริมการเดินทางส่วนลดกลุ่มบุคคลอย่างเช่นเด็กนักเรียนนักศึกษาส่วนลดการเปลี่ยนถ่ายระบบตามประเภทผู้ที่ถือบัตรการจัดโปรโมชั่นกิจกรรมตลาดการจำหน่ายตั๋วรายเดือนตั๋วเป็นชุดตั๋วราคาพิเศษความร่วมมือกับพันธมิตรต่างๆสวัสดิการพนักงานการสนับสนุนนโยบายภาครัฐเป็นต้นซึ่งในส่วนนี้คณะกรรมการรฟม.ก็จะกำหนดอัตราค่าโดยสารที่ต่ำกว่าอัตราค่าโดยสารหรือ จะเป็นการยกเว้นค่าโดยสารตามที่กำหนดในข้อบังคับเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนที่โดยสารตามกิจกรรม ตามนโยบายของรัฐบาล นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ กำหนดหลักเกณฑ์สำหรับสนับสนุนกิจกรรมพิเศษ เช่นงานเฉลิมฉลองพระราชพิธีโดยเช่นเดียวกันทางด้านคณะกรรมการรฟม.ก็จะกำหนดอัตราค่าโดยสารที่ต่ำกว่าอัตราค่าโดยสารหรืออาจจะยกเว้นอัตราค่าโดยสารตามที่กำหนดในข้อบังคับได้เป็นครั้งคราวด้วย อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็น อีกสองฉบับนะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกำหนดอัตราค่าโดยสารเป็นวิธีการจัดเก็บค่าโดยสารแล้วก็กำหนดบุคคล ที่ได้รับการยกเว้น ไม่ต้องชำระค่าโดยสาร สายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีม่วงนะครับสองร่างฉบับนี้จะคล้ายๆกันนะครับตรงนี้ก็คือเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ให้ครอบคลุมถึงการเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายระบบกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆนะครับอย่างเช่นในส่วนของสายสีน้ำเงินนะครับก็จะคงอัตราค่าโดยสารไว้ ที่เริ่มต้นสิบเจ็ดบาทแล้วก็จะสิ้นสุดที่สี่สิบสามบาท และในส่วนของสีม่วงนะครับก็จะคงอัตราค่าโดยสารตามข้อบังคับฉบับเดิมมีเริ่มต้นที่สิบสี่บาทแล้วก็สิ้นสุดที่สี่สิบสองบาท อีกร่างข้อบังคับหนึ่งนะครับก็จะเป็นว่าด้วยเรื่องของการอัตราการกำหนดอัตราค่าโดยสารร่วมซึ่งก็จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการให้ส่วนลดกรณีเปลี่ยนถ่ายระบบภายใต้การจัดเก็บค่าแรกเข้าภายในครั้งเดียวนะครับตามข้อระเบียบนะครับตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการไปแก้ระเบียบเดิมที่มีอยู่ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ ที่จะมีอัตราการจัดเก็บค่าบริการจอดรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์แล้วก็ค่าธรรมเนียมและบริการอื่นๆที่เกี่ยวกับการจอดรถยนต์และจักรยานยนต์นะครับตาม จุดที่เรียกว่าเป็น ที่จอดรถนะครับต่างๆทั้งหมดซึ่งของเดิมเนี่ยก็จะมี ระเบียบข้อบังคับของรฟม.ไว้ในแต่ละจุดครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการยกเลิกฉบับเก่าแล้วก็นำฉบับใหม่มาใช้โดยที่เป็นฉบับเดียวสามารถ เป็นการบังคับใช้ในฉบับปัจจุบันนะครับอันนี้ก็คือเป็นการแก้ไขเพื่อให้ง่ายต่อการ ดูแลนะครับแล้วก็การที่จะใช้บังคับใช้โดยทั้งนี้เนี่ยก็จะให้ร่างข้อบังคับของรฟม.ทั้งห้าฉบับที่ได้กล่าวไปในรายละเอียดสักครู่นี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เป็นต้นไปซึ่งก็เป็น วันแรกที่คาดว่าในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะเริ่มให้บริการอย่างเป็นทางการโดยที่จะมีการจัดเก็บในเรื่องของค่าบริการนะครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องเพื่อทราบนะครับเป็นเรื่องของรายงานผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อสามสนามบินนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็นำเสนอโดยคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าคณะกรรมการ อี อี ซี นะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะประกอบด้วยหลักการการแก้ปัญหาการชำระค่าสิทธิ์โครงการรถไฟฟ้า Airport Rail Link เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็หลักการแก้ปัญหาเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสถานะทางการเงินของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสถานสนามบินนะครับซึ่งในภาพรวมนะครับหลักการแก้ปัญหาการชำระค่าสิทธิ์ Airport Rail Link เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็จะ ในเบื้องต้นนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบต่อจำนวนผู้โดยสารแล้วก็รายรับของเอกชนคู่สัญญาโดยหากไม่มีการแก้ไขปัญหาโครงการที่เกิดขึ้นอาจส่งผลให้การบริการเดินรถแล้วก็การบำรุงรักษา Airport Rail Link ต้องหยุดชะงักลงและก็ส่งผลให้ความเชื่อมั่นของโครงการต่อสถาบันการเงินลดลงด้วยหลักการการแก้ปัญหานะครับจากเดิมเอกชนคู่สัญญาจะต้องชำระค่าสิทธิ์ใน Airport Rail Link จำนวน หนึ่ง หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเศษให้รฟท.การรถไฟแห่งประเทศไทยภายในสองปีหลังลงนามในสัญญาร่วมทุน ก็จะมีการแก้ไขนะครับเป็นว่าเอกชนคู่สัญญาจะต้องชำระค่าสิทธิ์ใน Airport Rail Link ในจำนวนเท่าเดิมพร้อมชำระทั้งหมดจำนวน พร้อมชำระดอกเบี้ยนะครับทั้งหมดจำนวน หนึ่งพัน กับอีกหกสิบล้านบาทเศษนะครับโดยแบ่งการชำระค่าสิทธิ์ในส่วนของ Airport Rail Link ออกเป็นเจ็ดงวดนะครับโดยแต่ละงวดก็จะมีการชำระอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ล้านบาทเศษ และงวดที่เจ็ดอีกจำนวน ห้าพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเศษ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมของแต่ละปีทั้งนี้การแบ่ง จำนวนชำระ เจ็ดงวดดังกล่าวเนี่ยก็มีความเหมาะสมเนื่องจากผลประโยชน์จากส่วนต่างดอกเบี้ยที่เอกชนคู่สัญญาจะได้รับมีจำนวนใกล้เคียงกับผลกระทบที่เอกชนคู่สัญญาได้รับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากการปรับวิธีการชำระเงินแล้วนะครับก็จะมีเงื่อนไขโดยให้เอกชนคู่สัญญาเนี่ยไม่ต้องชำระค่าสิทธิ์ Airport Rail Link ตามกำหนดโดยไม่มีสาเหตุอันสมควรจะถือเป็นการผิดสัญญาในสาระสำคัญนะครับในกรณีที่เอกชนคู่สัญญาไม่ชำระแล้วก็ในส่วนของรฟท.ก็จะใช้สิทธิ์บังคับตามสัญญาร่วมลงทุน ในกรณีที่เอกชนคู่สัญญาได้รับรายได้โดยสาร Airport Rail Link ที่สูงกว่าการประมาณการของรฟท.นะครับรฟท.ก็มีสิทธิ์ที่จะเจรจาให้เอกชนคู่สัญญาชำระสิทธิ์ใน Airport Rail Link เร็วขึ้นได้ด้วย ส่วนที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสถานะการเงินของโครงการซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็จะ มีการปรับเปลี่ยนโดย เรื่องของสัญญาร่วมทุนนะครับก็จะมีการดำเนินการที่ แตกต่างนะครับจากการร่วมลงทุนของทางด้านโครงการสนามบินอู่ตะเภาที่ได้มีการเห็นชอบไปก่อนหน้านี้ที่มีการบริหารกระบวนการบริหารสัญญาในกรณีเหตุสุดวิสัยและเหตุผ่อนผันอันครอบคลุมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากความผันผวนทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องแก้ไขสัญญาร่วมทุนโดย การแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้ก็จะสามารถดำเนินการได้ด้วยกระบวนการบริหารสัญญาโดย ไม่ต้องแก้ไขสัญญาร่วมทุนนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีการเพิ่ม คำจำกัดความของเหตุวิสัยและเหตุผ่อนผันให้ครอบคลุมในเรื่องของเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสถานะทางการเงินของโครงการแล้วก็เอกชนคู่สัญญานะครับซึ่งในส่วนของภาพรวมนะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการแก้ปัญหาในครั้งนี้ก็คือการให้บริการโครงการ Airport Rail Link ก็จะสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องโดยเอกชนคู่สัญญาสามารถที่จะชำระค่าสิทธิ์ใน Airport Rail Link เพื่อรับสิทธิ์การดำเนินโครงการ Airport Rail Link ต่อไปได้แล้วก็จะมีกลไกในการบริหารสัญญาเพื่อรับมือกับเหตุผ่อนผันและเหตุสุดวิสัยกับเหตุการณ์ได้ในอนาคตนะครับ เรื่องเพื่อทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับการเบิกจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือตั้งแต่ ต้นปีงบประมาณจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ซึ่งมีการเบิกจ่ายแล้วรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็นงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเบิกจ่ายแล้ว ห้าสิบสามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เงินกันไว้เบิกเบิกเหลื่อมปีมีการเบิกจ่ายแล้ว ห้าสิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เงินลงทุนของรัฐวิสาหกิจมีการเบิกจ่ายแล้ว ห้าสิบจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของโครงการเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาทในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการเบิกจ่ายแล้ว ห้าสิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของโครงการเงินกู้เพื่อโควิดอีกเช่นเดียวกันในกรอบวงเงิน ห้าแสนล้านบาทมีการเบิกจ่ายแล้ว เจ็ดสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสิ้นทุกรายการตอนนี้ก็คือมีการเบิกจ่ายนะครับในส่วนของ เอ่อปีงบประมาณนะครับตั้งแต่ต้นปี งบประมาณคือเดือนตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หก เดือนก็คือ ห้าสิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของปัญหาและอุปสรรคและข้อเสนอแนะซึ่งเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับที่ได้รับจากหน่วยงานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณการเบิกจ่าย สุดท้ายครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบผลการดำเนินงานในส่วนของโครงการจัดสร้างสวนป่าเบญจกิติซึ่งเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากที่ทางรัฐบาลได้เห็นชอบนะครับให้มีการย้ายโรงงานยาสูบทั้งหมดไปอยู่ส่วนภูมิภาคแล้วก็ให้มีการพัฒนาพื้นที่บริเวณคลองเตยเป็นสวนสาธารณะให้เป็นสวนสุขภาพและก็ออกกำลังกายโดยมอบให้ทางด้านกระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้กำหนด การพัฒนาพื้นที่ของโรงงานยาสูบเดิมเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงพระราชทานชื่อสวนสาธารณะดังกล่าวว่าเบญจกิติ ซึ่งใน การก่อสร้างนะครับก็จะมีทั้งสิ้นสามระยะนะครับระยะที่หนึ่งดำเนินการเสร็จตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และรัฐบาลก็ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มา โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานพร้อมทั้งได้ส่งมอบพื้นที่สวนป่าดังกล่าวให้กับทางด้านกรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแล ในขั้นตอนปัจจุบันตอนนี้นะครับวันนี้ที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบก็คือทางด้านกองทัพบกได้ก่อสร้างสวนเบญจกิติในระยะที่สองและระยะที่สามแล้วเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ในระยะสุดท้ายเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของกรมธนารักษ์ก็ได้อนุญาตให้ทางด้านกรุงเทพกรุงเทพมหานครใช้ที่ราชพัสดุบริเวณสวนป่าดังกล่าวรวมทั้งอาคารราชพัสดุประกอบด้วยอาคารพิพิธภัณฑ์อาคารกีฬาอีกสามหลังนะครับเพื่อดูแลบำรุงรักษาแล้วก็บริหารจัดการสวนสาธารณะแล้วก็กรมธนารักษ์ก็ได้ดำเนินการจัดพิธีเปิดสวนป่าระยะที่สองและสามในสวนสาธารณะเบญจกิติเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปเมื่อโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาไปเรียบร้อยแล้วเมื่อ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของงบประมาณนะครับที่ใช้ไปแล้วนะครับที่ได้เตรียมเอาไว้แล้วล่าสุดก็คือมีการดำเนินการ ส่งเงินคงเหลือจากการจัดสร้างสวนป่าเบญจกิตินะครับเป็นจำนวนทั้งสิ้น สามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นะครับ เดี๋ยวนะครับขอดูตัวเลข กรมธนารักษ์ได้นำส่งเงินคงเหลือจากการสร้างสวนป่าเบญจกิติจำนวน สามล้านโทษทีนะครับ สามล้านสองแสนห้าหมื่น สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับคืนกระทรวงการคลังเป็นรายได้แผ่นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นรายงานของทางด้านกระทรวงการคลังในการดำเนินโครงการจัดป่าสวนป่าเบญจกิติทั้งในส่วนของระยะที่หนึ่งระยะที่สองและก็ระยะที่สามทั้งหมดด้วยครับ
เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์โครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น สิบห้าล้านหนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะคะ ซึ่งภายใต้ สิบห้า ล้านกว่ารายนี้ยังมีผู้ที่ยัง ยืนยันตัวตนหรือว่า ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอีกจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าพันสองร้อย รายนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปยืนยันตัวตนเพื่อที่จะรับสิทธิ์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนได้อีก เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่าให้ติดตามในเรื่องของสถานะของตัวเอง เพราะว่า สิบห้า ล้านกว่ารายนี้เนี่ยจำนวนใน สิบห้า ล้านรายนี้มี สี่แสนกว่ารายที่เป็นผู้ที่ขออุทธรณ์และได้รับการพิจารณาผ่านเกณฑ์การอุทธรณ์นะคะ โดยมากก็จะเป็นเกษตรกร เพราะฉะนั้น ประชาชนที่เมื่อได้รับทราบแล้วว่าผ่านเกณฑ์ตรงนี้ใน หนึ่ง ล้านกว่าคนที่เหลือเนี่ยขอให้ไปรีบยืนยันตัวตน หรือว่าถ้ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จก็ขอให้กับประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในช่วงเดือนเมษาและพฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนมากนะคะ ตัวเลขของการใช้สิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น อย่างในเดือนเมษายนเนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์ สิบสอง ล้านกว่ารายนะคะ มูลค่าการใช้สิทธิ์รวม สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ก็รวมไปถึงการใช้ในเรื่องของอุปโภคบริโภคการซื้อก๊าซหุงต้ม การเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ แล้วก็ต้องเรียนด้วยว่าภายใต้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ทางรัฐบาลก็มีการจ่ายเงินเพิ่มเติมเบี้ยคนพิการให้เดือนละ สองร้อย บาทด้วยนะคะ อย่างในเดือนเมษายนนั้น ก็มีการดูแลผู้พิการไปจำนวนเกือบ แปดแสน รายทีเดียวค่ะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็มีผู้ใช้สิทธิ์จำนวน สิบสองล้านเจ็ดแสนกว่ารายนะคะ และในจำนวนนี้ก็เป็นการดูแลผู้พิการ ซึ่งเป็นการดูแลผู้พิการในจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพราะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเดือนเมษายนนั้นมีผู้พิการมาใช้สิทธิ์เกือบ แปดแสน รายเท่านั้น แต่ว่าเมื่อดูตัวเลขจากเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็มีเพิ่มมากขึ้นถึง หนึ่ง ล้านกว่ารายค่ะในการดูแลค่าใช้จ่ายของบัตรโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคมก็มี มูลค่าการใช้สิทธิ์รวมไปแล้ว สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ ก็ต้องขอย้ำว่าคนที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะ ให้ไปยืนยันตัวตนซะเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในเดือนสิงหาคมและกันยายน แต่ว่าคนที่จะรับสิทธิ์ใน เฉพาะสิงหาคมกับกันยายนนั้นหมายถึงคนที่เริ่มลงทะเบียนในวันนี้จะไม่ได้รับ เงินสวัสดิการแห่งรัฐย้อนหลังเหมือนกับคนที่ลงทะเบียนก่อนหน้านั้นไปแล้วนะคะสำหรับสถานะของกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากที่เป็นการจัดสรรงบประมาณมาดูแลประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะ กองทุนมีงบประมาณรวม ห้าหมื่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดสวัสดิการในช่วงเดือนตุลาคมปี หกห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ปีนี้นะคะ จำนวน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ทำให้มีงบประมาณคงเหลือณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของการดูแลค่าครองชีพของประชาชน แม้ว่าณปัจจุบันนี้มีสินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภค หลายตัวที่มีขยับราคาสูงขึ้นนะคะ แต่ภายใต้จำนวนสินค้าเหล่านั้นก็เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยังเข้าไปดูแลในเรื่องระดับราคาในส่วนตรงนี้อยู่ วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบการกำหนดสินค้าและบริการควบคุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าสิบเอ็ด รายการตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอนะคะ โดยให้คงสินค้าและบริการควบคุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เช่นเดียวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งต้องขอย้ำว่าเป็นสินค้าและบริการควบคุมที่ เป็นตัวที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันของประชาชนนะคะ เช่น ปุ๋ย ก๊าซปิโตรเลียมเหลว น้ำมันเชื้อเพลิง ข้าวเปลือก ไข่ไก่ เนื้อสุกร เครื่องแบบนักเรียนค่ะ ภายใต้ ห้าสิบเอ็ด รายการนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สี่สิบหก สินค้า ห้า บริการโดยเป็น สิบเอ็ด หมวดนะคะ ถ้าแยกเป็นหมวดหมวดก็จะเป็นหมวดกระดาษและผลิตภัณฑ์ เช่น กระดาษพิมพ์และเขียนกระดาษทำลูกฟูก หมวดบริการผลิตภัณฑ์ขนส่งก็จะเป็นอย่างยางรถจักรยานยนต์นะคะ รถจักรยานยนต์ รถบรรทุก หมวดปัจจัยทางการเกษตร ก็จะเป็นปุ๋ย ยาป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชหรือโรคพืชนะคะ รถไถนา อาหารสัตว์ หมวดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของประชาชนโดยทั่วไปก็คือหมวดอาหาร เช่น กระเทียม ไข่ไก่ นมผง แป้งสาลี ผลไม้อย่างเช่นมังคุดลำไยนะคะ เนื้อ เนื้อสุกร หอมหัวใหญ่ อาหารกึ่งสำเร็จรูป อันนี้ก็จะยังคงอยู่ในหมวดสินค้าและบริการควบคุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของข้อสั่งการนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องแรกก็คือเรื่องของเกี่ยวกับเหตุการณ์ ถังดับเพลิงนะครับระเบิดที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นขณะซ้อมแผนอพยพไฟณโรงเรียนราชวินิตมัธยมซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บ เก้า รายแล้วก็ผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายซึ่งท่านนายกก็ให้ที่ประชุมนะครับแจ้งว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจเป็นอย่างมากแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้กำชับให้กับทางด้านกระทรวง ศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องดูแลเยียวยาครอบครัวของนักเรียนผู้เสียชีวิตแล้วก็นักเรียนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บโดยเร็วรวมถึงให้ดูแลในส่วนที่เป็นการดูแลด้านจิตใจสำหรับนักเรียนแล้วก็ครูที่ประสบเหตุดังกล่าวด้วยนอกจากนี้ก็ขอให้ทุกหน่วยตรวจสอบถังดับเพลิงที่ติดตั้งทั้งในโรงเรียนแล้วก็สถานที่ต่างๆให้เป็นไปตามมาตรฐานผลิตอุตสาหกรรมด้วย อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงเรื่องของฐานะทางการเงินการคลังของไทยซึ่ง ในส่วนของที่มีการรายงานนะครับจากทางด้านกระทรวงการคลังก็คือฐานะทางการเงินการคลังของไทยก็มีความแข็งแกร่ง นะครับในส่วนของการจัดเก็บรายได้รัฐบาลก็มีการดำเนินการได้เป็นผลที่ดีโดยกระทรวงการคลังได้มีการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิในช่วง แปด เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาผลก็คือสูงกว่าประมาณการตามเอกสารงบประมาณที่ แปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อถ้าเทียบกับในส่วนของปีที่แล้วช่วงเดียวกันก็จะสูงกว่าปีก่อน สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการรายงานฐานะทางการคลังของรัฐบาลก็จะมีตัวเลขนะครับเงินคงคลังณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับซึ่งก็ ในเรื่องนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ ชี้แจงเพิ่มเติมในที่ประชุมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกรัฐบาลก็มีการใช้มาตรการกึ่งการคลังเพื่อช่วยประชาชนซึ่งมาตรการเหล่านั้นต้องใช้กลไกสถาบันการเงินของรัฐในการดำเนินมาตรการไม่ว่าจะเป็นการจำนำข้าวการประกันรายได้พืชผลการเกษตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทางการเงินในยามที่ประเทศมีวิกฤตเช่นมาตรการซอฟท์โลนโดยรัฐบาลได้ตั้งงบประมาณในปีถัดไปเพื่อที่จะชดเชยคืนไปยังหน่วยงานที่ดำเนินโครงการอย่างเช่นธนาคารต่างๆนะครับที่ได้เข้ามาร่วมในเรื่องของมาตรการต่างๆของรัฐโดยภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนี้ไม่นับรวมเป็นหนี้สาธารณะตามหลักสากล เพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้มีการค้ำประกันโดยภาครัฐอันนี้ก็อยากที่จะขอชี้แจงเพราะว่ามีบางส่วนนะครับที่ได้มีการเข้าใจผิดแล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของหนี้สาธารณะในลักษณะที่อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการดำรงไว้ซึ่งวินัยทางการเงินการคลังจึงได้มีการตรากฎหมายที่เรียกว่าเป็นพรบวินัยการเงินการคลังเพื่อกำหนดเพดานการใช้มาตรการกึ่งการคลังในแต่ละปีของรัฐบาลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับฐานะการเงินการคลังในระยะยาวแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับขีดความสามารถในการจัดทำงบประมาณในแต่ละปีด้วยและก็ทำให้ไม่ส่งผลกระทบในระยะยาวกับหน่วยงานที่เป็นกลไกของรัฐที่ดำเนินการมาตรการกึ่งการคลังนะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความเชื่อมั่นนะครับในส่วนของเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องก็ดีสัญญาณบวกต่างๆที่มีทิศทางไปในที่ดีขึ้นสถานะการเงินการคลังของไทยอย่างที่เรียนก็คือมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีเสถียรภาพโดยตัวเลขต่างๆที่ได้นำเสนอสะท้อนทิศทางการทำงานที่ดำเนินตามนโยบายของรัฐบาลที่เหมาะสมภายใต้วินัยทางการเงินทางการคลังที่เคร่งครัดรวมถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลนะครับในการที่จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า และการแก้ไขปัญหาหลังที่มีการคลี่คลายสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ยังมีในเรื่องของการถดถอยของเศรษฐกิจของโลกในปัจจุบันทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงเรื่องของการดำเนินงานในส่วนที่ได้มีการมีการพูดถึงไปหลายส่วนแล้วผลงานของรัฐบาลในส่วนต่างๆก็ดีทั้งนี้ก็ได้มียึดหลักนะครับตามยุทธศาสตร์ชาตินั่นก็คือการสร้างความ มั่นคงนะครับมั่นคงแล้วก็ความยั่งยืนให้กับทางด้านพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็ให้กับประเทศไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถต่างๆดังที่เห็นได้จากการจัดลำดับของ ไอ เอ็ม ดี ที่ผ่านมาว่าขีดความสามารถของประเทศไทยก็มีการปรับดีขึ้นตามตัวเลขของการที่มีการดูเรื่องของปัจจัยหลักต่างๆที่เคยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งหมดนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้แล้วก็เป็นข้อสั่งการเพิ่มเติมของท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ